ได้จังได
เทปูนนั่นแหละ
เนี่ยก็มีโอ้เริ่มบ่
มีเรื่องสิเล่าให้ฟังพี่น้อง
โอ้ดำ
กลับมาแต่งงานบุญ
มาดอกมาปลุกไปเอานอนไว้ไว้บ่ได้ ว่าเอาตักน้ำมาให้โอหนึ่ง นอนเนี่ยเผากับโอบัดนี้
อ่ะ
นอนเผาโอบัดกับน้ำ
สรุปแล้วนะพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้พากันกลับมาเนาะก็บ่ได้จนว่าแจ้งว่าหยังดอก กินเบียร์เบิดแล้วก็พากันมา เพิ่นผู้นี้ติกินหลายก็หมู่พี่น้อง ขวดขี้ดินนั่นใส่อันเจ้านายเจ้าหน้าที่เขากุ้มกุ้มอยู่
มาหอดก็ได้นอนเผาโอ
มาหอเทือนพะนั้น
มันแล้วไผไปปลุกซะนะ
ไปเจ๋งกูปลุก
ดอกว่า นี่ยาบ่ไปปลุกเจ้า
เอาสี่มาหาโมงปลาย
อืม ลุกลุกบ่แล้วว่าบ่ จังเลยมานอนเที่ยงนี่
ตักน้ำแล้วก็นอน
จัดหนักพี่น้องเอ้ยปีละครั้งก่อนลงหน้าเนาะพี่น้อง ปกติก็บ่ได้ค่อยอันกินเหล้ากินเบียร์ดอกบ่ได้ค่อยบ่ได้กินเลยนะหลายปีตั้งแต่บังห้ามเกิดเนาะ แต่บังห้ามเกิดจนว่ามากินรอบนี้แล้ววันนั้น กินหนัก แต่ว่ามันใกล้เที่ยงหน้าซื่อๆพี่น้อง นี่วิทย์ป่านี่ไปหน้อยหนึ่งก็แม่นแหละ สงตูนใกล้ๆนะ ดอกกับเขาคั่ว ดอกนะโบเมาปันไดพี่น้องเอ้ย
ยังไหว
ยังไหวอยู่จ้ะเขากินดู เฮ็ดยังกิน
ต้มมาม่า
ต้มมาม่าอุ้ยหมดแดงขึ้นบ่ได้ หญ้าก็ไปร่วมพี่น้องเฮาก็บ่ได้เมาดอกเฮานะ
ไม่ส่งหมอผมคืนนี่หมอนี่ก็ยาก
ย่านหยัง
ยากเนาะ ผ้าสิ้นโลด
<laughs>
เรื่องคนรถวิโก้
อืม
เพื่อจะ
ใครอยู่บ่พากันลงคลอง โอ้ย ต้มมาม่าพี่น้องเอ้ยอาหารคนเมา คนแก่เมา ม่วนบ่เมื่อคืนนี่ ม่วนเนาะ
ที่ว่าม่วนเติบ
ม่วนเติบหนึ่งแต่ว่าเขาเปิดแต่ตี้นะ เพราะส่วนหลายอันเขาสิบ่ได้เปิดอันเพลงอันนั้น
คอนเสิร์ตบ่มีนะ
มีแต่ตี้ตี้ตี้ตลอดเลย พากันม่วนเมื่อคืนนี่ก็ บัดนี้ก็คือสิเบิดนั่นแหละเนาะ เขตแถวเฮานี่นะ ทางอื่นก็สิยังอยู่แต่ว่า เฮาน่ะบ่ได้ไปแล้วแหละบัดนี้
ใจโพด
กันบ่ปีหน้าว่าใหม่ เนย คือบ่ปลุกเอาพ่อเข็มมานอนในเฮือนเมื่อคืนนี่แล้วนอนอยู่ข้างเฮือนนะ
แม่นบอก
อือ
ถ้าบ่ฮู้
เฮาบ่ฮู้ว่าจ้ะ
มันนอนหลังใด
นั่นน่ะต้นนั้นหัวละพานะเหี่ยว
อืม
เนยว่าอ้าวเนยว่า
ก็ไปนอนในนั้น
นี่เก็บกันมาดูเห็ดบดนั่นน่ะงามงามพี่น้องเอ้ย นี่
แล้วก็ไปนอนในนั้น
เห็ดบด
กินกับหยังเลย
งามอยู่แท้
พระดาแล้วก็ไปนอนในนั้น
โอ้ยเราเขาเพื่อนบ่ไหว
ละเมา
มันนึงขาวสับหยัง
ทำไม
โอ้ยนี่มาม่าเขาก็กินต้มมาม่าทางนี้ก็สิต้มมาม่า
อ้าว
ต้มแล้วแล้ว
เอานี่บ่
ที่จะจ้างจาง
ปีละครั้ง
เอา
เอา ล้างก่อนเลย ยังบ่ทันได้อยากกินข้าวเด้อลิกินแต่ต้มมาม่าหั่นเฮา ลุงอยากบ่
เวลาไกลๆไปชมกับแม่อ้าว
กินต้มมาม่าก่อน
ขึ้นจะนอนในพักวันละว่านะหัวเรา
ว่าแม่น
แล้วไปเก็บยัง
เราไปนอนแล้วบ่ได้ไปเก็บหยัง
ไพ่เป็นหัวสะพานเลย
ดอกอันเข้าห้องน้ำบ่ดอก
ตื่นออกมาไป
ตอนเข่านะบ่เห็นนะบ่ได้เบิ่ง นึกว่าเขาไปนอนอยู่ไหนเนี่ย
แต่แม่เห็นเห็น
เฮากับบักหำก็นอนเซยคิดว่าเพิ่นสิเข้ามาห่วย
แม่เห็นอะไรแบบนี้จะมาแต่ของงานจะเห็นอะไรแบบนี้
<laughs> บ่มีไผเห็นบ่
อะไรอะไรเอาแต่เป็นบัว
บ่และหมอนก็บ่มีไข่แล้วบ่แดงไผบ่ลูมเนาะ ไข่บ่แดงไผบ่ครบ
แล้วก็ไปนอนเนาะ
เลย
เนี่ยเราจะไปนอนเหรอจ๊ะ
อ่ะเฮากินข้าว กินมาม่า กินมาม่ากับข้าวบ่บัดนี้ เนยเอ้ยนะท่ามาเด้อ
เอาไปที่กัน
โอ้เขากินแล้วเขานอนอยู่ตู้พุพี่น้องเอ้ย
ประมาณนั้นแม่พอได้มันเป็นร่างใส่เห็นอะไรอัน
นอนเล่น มันเศร้า มากิน
ฉันนำทอด
หลังหอนได้เหี่ยว
เจอ ลงว่า
เนยจอกให้นั่นเลย เนย จอกให้แม่แทงแทงนะแม่ พายอันเพิ่นนุ่งเสื้ออัน
เดี๋ยวก็แค่ไพ่กระเป๋า
เด้ บ่
เนี่ย
เสื้อที่มาเด้
เออ
น้ำแข็งอยู่ใช่
กระติกอยู่ทางที่ไหน สบายดีเด้อพี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะ พี่เขากระต้มมาม่าขนมอะไรกันเลย ลงไปเทียง ห่อ ไปจงบ่
อันนี้ก็ต้มมาม่าสิ
ต้มมาม่าไปนั่งมันเลยกว่า พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย มันก็เอาจ้องจอดให้คนจอดเล็กมัน
มันเย็นอยู่
เอาไอ้ดอกเล็กมัน เอาไปซื้อน้ำมันพ่อ
มันเย็นอยู่
ก็อะไรกว่านี้ ได้ไงให้หนึ่ง
เยี่ยมอื่นไปเถอะนะทางใส่แทนบ่ แม่ก็ใส่แทนนะแม่
เออไป
เอาหลีพาเอาไปซื้อขนมแน่ เหี่ยวกินบ่เหี่ยวอ่ะสิปล่อยเหี่ยว
กินล้างเจ้าล้างเจ้า
แม่ก็ต้มมาม่าบ่หน่อย
มันจะห่อหน่อย แล้วน้ำไม่หรอกวะ ไปซื้อเลย
ไม่ได้กินก็บ่ได้
หาตัวจับเหรอ
คนร้ายเนาะเมื่อคืน ใครอยู่เนาะ
โมที่ผาโมงเออโมงโมงลงเลย
6 โมงเช้า
ข้างในอยู่ในนะ ยังไอ้อัด
ทำใจบ่ออกย่างออกไปเลย บ่มีทางย่างเขาหัน มีแต่พวกเสียเขาคือเขาหนา
พวกเหี้ย พวกเสียพวกเหี้ย
มาจนโต
เอาจ่อเลยสิ
อืม
ทำอยู่นอกสบายสุด
แม่น
อย่ากดคือยืน ไม่เอา
เฮ็ดยังไงเฮ็ด
ยืนอยู่บนหนังจ้ะ อันนั้น
รสชาติเนาะ ราคา
สั่งกับบุมีหายเนาะก็ได้
ได้ก็ได้นะ
เบิดแล้วเพิ่นไปตั้งเฮ็ดถิ่มไว้อยู่พุ
ใช่
โต๊ะตั้งแล้วว่าเขาให้อยู่หลังสนาม
เออ
หันนะ
เขาบอกมา เขาไม่ใช่งานเก็บเต็นท์เขาอีกแล้ว เต็นท์ ทางข้างทางไทยนะเขาอยู่นั่นได้ค่ายดี ดีเลย
แห้งได้ครับ
อืม มื้อนี้ชิ้นยังเหี่ยว หืม ที่ว่าสิบ่ได้ไปบ่ได้ไป แต่บางห้ามก็นอน มันไป เข้ามาห้องเมียแล้วยังนอนอยู่
หลานกับล้านแล้วบ่
จัก จักคือมาเฮิงอะไรเพราะ มาแต่เฮิงเลยบ่ซูนเลย ประมาณถ้าวัยรุ่นนะฮะรัก กินต้มมาม่า กินงานกันประหยัดกินต้มมาม่า หุ่นเราเบื่อแพ้เนาะ อยู่เซเว่นแต่เก่าเนาะห่อละ6 บาท ของมันก็12เอาเหล็กงามได้ อืม เหี่ยวเห็ดยังเหี่ยว
อิหยังก็ มันจะที่นี่เลยนะ
มันเพชรน้ำหอมตัวหนึ่งมาเลย ขาวๆเหลืองๆมาได้ มันเพชรน้ำหอมสีฟ้าๆนะ
เลยนะเออหอชีฟ้า
แม่น
ห่อเหลืองๆมาเลยเด็ดอะ ที่มันเพชรนะ นี่ขั้นตัวสมกับเพชรแห้งโต กินมังนาวเนาะแต่เก่าสวงเมา จีบมังนาว ใส่ปาก
ต้องหาสมซับโลด
มังนาวใส่เหล้าเนาะถึงนี่
ปวดหลัง
จักดอกมาจากโมงเมื่อคืน
สาม
3 โมง คือผู้เดียวเดี๋ยววันไหวว่าโทษแล้ว
อืม
เขาเดียวไปจัก
ถามหมู่ 10 นาทีหอดอยู่
เออไหวอีดิ แล้วพอไง ดีบ่ตก คือว่าแล้วบริขี่ผ่านครัวบ่ ลง
ตรงเลย
ยังอยู่ไสนี่คิดว่า เจ้าคิดว่าอยู่ไสนี่ตึมๆเนาะ
จากเพื่อนคนจากเงินเขาจาก
ว่าที่อยู่เฮือนป่ะ
ชื่อเนี่ย
เนาะ
ถูก
บอกอุ้งกุ้ง ถ้าเขาจีอยู่เพื่อนกับไลน์เมื่อคืน ขี่รถไปเลย เจ้าก็ว่า นายกินอยู่เพื่อนมันถือเนาะ อยู่ห้องประตูมันดัง มีเจ อ้าวเสียงมันได้ดี
เสียงไปไหน
เฮ้ยเสียงอดีตว่ามีเลย เรื่องก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ ได้เหี่ยวพอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ